สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลเต็งเล็งเป้า ประจำวันศุกร์ที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับท่านใดที่หาที่เชียร์ฟุตบอลอยู่ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเต็ง หรือฟุตบอลสเต็ปแบบครบวงจร และมีเกมให้เล่นแบบครบครัน ปลอดภัยได้มาตรฐานสากล เชิญที่ลิงก์ปลอดภัยใต้คอมเมนต์นะครับ ทีเด็ดฟุตบอลเต็งวันนี้ คัดมาให้เด็ดๆอยู่หนึ่งคู่เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เป็นการพบกันระหว่างลูตันกับเอฟเวอร์ตัน แม้ว่าทีมเยือนเอฟเวอร์ตันจะฟอร์มดีเฉพาะในรังเหย้า และสวนทางกับนัดนอกรังที่พังเละเทะ แต่ด้วยผลงานช่วงนี้ที่คว้าชัย สี่ จาก ห้า หนท้ายในลีก และผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้นกว่า หก ลูก มองว่านัดนี้มีแววที่จะบุกเอาชนะคู่แข่งได้เหมือนกัน ทว่าเจ้าถิ่นลูตันที่ต้องการคะแนนเพื่อต่อลมหายใจ กลับโชว์ฟอร์มได้ห่วยอย่างต่อเนื่อง ด้วยการประชัย สาม หนท้ายในลีก และโดนถลุงแนวรับยับเยินร่วมร่วม สิบสอง ตุง อีกทั้งหากเทียบศักยภาพของทีมและสถิติต่างๆในสนามแล้ว แนะนำเชียร์เอฟเวอร์ตันตะบันแหลกไปครับวันนี้ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ วิเคราะห์ผิดพลาดยังไง ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ